กล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือได้ทุกที่ราคาสามร้อยกว่าบาทเห็นว่าใช้ดีจึงบอกต่อ สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมได้ทำการสั่งกล้องวงจรปิดไปติดที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับหลังจากทดลองใช้งานแล้วนะครับผมก็รู้สึกพึงพอใจนะครับในคุณภาพวิดีโอที่ได้นะครับการใช้งานนะครับก็ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะครับวันนี้ผมก็เลยจัดเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อจะทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆสนใจสอบถามเข้ามามากนะครับว่าสามารถต่อได้กี่ตัวแล้วก็สามารถดูพร้อมกันได้กี่หน้าจอนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูนะครับผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับพร้อมกับคอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับเพื่อนๆสเปคนะครับเรามาดูข้างกล่องก่อนนะครับผมสามร้อยหกสิบองศานะครับผมมีระบบ Smart Motion นะครับก็คือตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับผมสามารถพูดคุยผ่านลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนได้เลยครับก็ใช้ไฟห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับเป็นแบบ Wi-Fi นะครับเพื่อนๆสามารถใส่ Memory Card ได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับเป็นตัวกล้องวงจรปิดลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยมีเสาสามเสานะครับก็จะมีขานะครับขาสำหรับยึดอะแดปเตอร์หนึ่งอันนะครับตามด้วยสกรูกับ hook นะครับเพื่อนๆเพื่อติดตั้งนะครับแล้วก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับเพื่อนๆอุปกรณ์ในกล่องแล้วก็ของก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล้องกันอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆเรามาดูหน้าตากล้องกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับมีเลนส์นะครับมีอินฟราเรดนะครับแล้วก็จะมีไมค์อยู่ตรงนี้นะครับมีลำโพงนะครับด้านหลังตรงนี้ต่อไปนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นช่องเสียบ memory card นะครับรองรับสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกผมจะใส่ mem นะครับเสียบนะครับหงายขึ้นนะครับเสียบเข้าไป ข้างๆนี้จะเป็นปุ่ม reset นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อกล้องกับมือถือพร้อมกับเปรียบเทียบนะครับว่าภาพที่ได้กล้องตัวนี้กับกล้องตัวที่ผมติดที่ต่างจังหวัดจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำการติดตั้งนะครับก็ให้เพื่อนๆไปโหลดแอปที่ชื่อนี้มานะครับเพื่อนๆทั้ง Play Store และ App Store นะครับโหลดได้เลยนะครับเมื่อโหลดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆลงทะเบียนนะครับเพื่อจะใช้งานนะครับในส่วนนี้ของผมนะครับผมจะลงทะเบียนผ่าน Line นะครับผมจากนั้นเราก็จะได้หน้าตาของแอปพลิเคชันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นกล้องตัวที่อยู่ต่างจังหวัดต่อไปเราก็จะมาทำการเพิ่มกล้องตัวนี้เข้าไปนะครับโดยการกดบวกนะครับเครื่องหมายบวกข้างบนนี้นะครับเพื่อนกดบวกนะครับเขาก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อให้เราเลือกนะครับมีเพิ่ม hotspot นะครับการเพิ่ม smart แล้วเชื่อมต่อด้วยสายนะครับผมขั้นตอนการเชื่อมที่ผมใช้นะครับแล้วก็ดูว่ามันสะดวกนะครับก็คือการเพิ่ม smart เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับก็กดเข้าไปครับขั้นตอนแรกนะครับเปิดกล้องหรือใส่แบตเตอรี่นะครับโอเคเราก็มาทำตามเลยนะครับเพื่อนๆอะแดปเตอร์มานะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กนะครับเพื่อนๆแล้วเขาบอกว่าขั้นตอนที่สองรอให้กล้องเข้าสู่สถานะเชื่อมต่อแล้วส่งเสียงตุ๊ดโอเคครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับอ่าตอนนี้ไฟดับแล้วตอนนี้กล้องหมุนแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับกล้องหมุนแล้วต้องรอนะครับการเชื่อมต่อนะครับอ่ะมีเสียงตุ๊ดแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะกดดำเนินการข้างต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับติ๊กถูกแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับจากนั้นนะครับให้เราเลือก Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับเพื่อนๆต้องเป็น สองจุดสี่ จี นะครับเลือกไปนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อขั้นตอนต่อไปเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้น คิว อาร์ code นะครับแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆนำ คิว อาร์ code นะครับมาไว้ตรงหน้ากล้องนะครับเพื่อให้กล้องสแกน อ่าจากนั้นมีเสียงตอบรับนะครับเรารอสักครู่นะครับเพื่อนๆอ่า
กำลังเชื่อมต่อรอสักครู่ค่ะ อุปกรณ์ออนไลน์แล้ว
โอเคนะครับกล้องออนไลน์แล้วนะครับแล้วก็ให้เราตั้งชื่อนะครับในนี้ก็มีให้เลือกนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นห้องนะครับ อ่าตอนนี้นะครับกล้องมันเตือนนะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวจะปิดก่อนนะครับผมยกเลิกก่อนโอเคแน่นอนห้องที่กทมแล้วกันโอเคนะแล้วก็กดแน่นอนนะครับเพื่อนๆซื้อที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์หรือไม่นะครับเรายังไม่ซื้อนะครับผมไม่ซื้อเพราะว่าผมใช้เมมนะครับกดตรวจสอบอุปกรณ์ของฉันเลยนะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่โอเคนี่นะครับเห็นหน้าผมแล้วนะครับตอนนี้เป็นแบบ เอช ดี อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็น Full เอช ดี นะครับกดตรงนี้นะครับลูกเล่นคล้ายๆกันนี่นะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับเออชัดอยู่นะครับผมต่อไปนะนี่นะครับจะลองกดหมุนกล้องให้ดูนะครับอันนี้ก้มลงนะครับ ขึ้นนะครับเงยขึ้นนะครับ นี่นะครับ หมุน นะครับ อืมโอเคนะครับหมุนมาสุดฝั่งขวาแล้วเราก็ต้องหมุนกลับฝั่งซ้ายนะครับผมตัวนี้จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับก็คือหมุนไป นี่นะครับ เห็นไหมครับสามร้อยหกสิบองศานะครับกลับมาเจอเสาอากาศแล้วโอเคนะครับ ก็ ปรับกลับขึ้นมานะครับนี่ ขึ้นไปสุดนะนู่นนะครับเพดานเลยนะครับเพื่อนๆ ขึ้นไปถึงเพดานนะครับ ก้มลงมาก่อนครับ โอเคนะครับอ่ามาแล้วครับโอเคนะครับมาแล้วภาพก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเมนูมีอะไรสามารถพูดผ่านไมค์ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นรูปกรรไกรนี่น่าจะเป็นตัดวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นไมค์พูดนะครับผมจะลองพูดนะครับเพื่อนๆฮัลโหล อ่าครับสะท้อนนะครับเสียงจะสะท้อนแล้วผมจะลองเปิดไมค์นะครับแล้วว่าเสียงจะมาที่โทรศัพท์ไหมนะครับเปิดรูปลำโพงนี่นะครับเวลาเราพูดนะครับเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับ อ่ามีเสียงออกที่โทรศัพท์นะครับ โอเคครับปิดก่อนครับมันสะท้อนนะครับเพราะมันอยู่ใกล้นะครับผมเราก็สามารถสนทนาผ่านกล้องได้เลยนะครับกล้องกับมือถือนะครับต่อไปนะครับมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเพื่อนๆเมนูโอเคนะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับฉายบางตอนใหม่นะครับเรากดตรงนี้นะครับ คือตอนนี้นะครับเพิ่งนี่ นี่ครับมาละ นี่นี่นะครับเป็นที่ผม ทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับการดูย้อนหลังนะครับจะได้นานไม่นานนะครับก็ขึ้นอยู่กับ memory card ของเรานะครับผมตัวที่ต่างจังหวัดนะครับผมใส่เมมแปดกิกไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูย้อนหลังได้ประมาณหนึ่งวันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูได้หลายๆวันก็ต้องใส่เมมที่มีความจุเยอะๆนะครับเรามาดูเมนูต่อไปกันดีกว่าครับเพื่อนๆอันนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนนะครับเป็นปุ่มกดแจ้งเตือนถ้าเกิดเรามีใครมาผ่านหน้ากล้องนะครับก็จะสัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมลองยกเยกยกเยกอยู่ก่อนนะครับต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับผมเพราะว่าผมกดยกเลิกไปตอนที่ตอนแรกนะครับปิดก่อนนะครับมีแสงสีขาวเหมือนกล้องตัวแรกเลยนะครับแสดงว่ากล้องตัวนี้น่าจะเป็นภาพสีในตอนกลางคืนนะครับเพราะว่ามีไฟนะผมจะลองกดให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคนะครับไฟส่องตาเลยนะครับเพื่อนๆดูหน้าขาวขึ้นมาเลยนะครับแสดงว่าตัวนี้ก็มองเป็นภาพสีเหมือนกันนะครับในตอนกลางคืนนะครับนี่นะครับที่เพื่อนๆถามว่าสามารถดูพร้อมกันได้กี่หน้าจอนะครับผมไปหาข้อมูลมาครับเขาบอกว่าดูพร้อมกันได้สี่หน้าจอนะครับแต่ว่าเพิ่มนะครับได้สูงสุดสิบตัวนะครับสามารถเพิ่มกล้องได้สิบตัวนะครับนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ตัวแรกนะครับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับเปรียบเทียบกันนะครับความคมชัดนะครับระหว่างกล้องตัวแรกกับตัวนี้นะครับดูกล้องตัวแรกนะครับที่บ้านที่ต่างจังหวัดเดี๋ยวผมจะกดดูนะครับไม่มีใครอยู่นะครับบ้านตอนนี้ปุ๊บ ดูได้นะครับไม่มีใครอยู่บ้านนะครับกล้องตัวแรกนะครับจะหมุนไม่ได้นะครับเพื่อนๆแต่สามารถซูมนะครับใช้นิ้วซูมได้เลยนี่นะครับซูมเข้าซูมออก ไม่มีใครอยู่นะครับ น่าจะไปธุระกันหมดเดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคนะครับ โอเคผมออกจากหน้ากล้องแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ออกมาอ๋อนี่ครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเราสามารถเพิ่มสูงสุดสิบเครื่องนะครับแล้วก็สามารถแชร์นะครับให้เครื่องอื่นได้เหมือนกันนะครับเราสามารถทำอะไรได้อีกนะเข้าไปดูตั้งค่านะครับนี่นะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับระบบป้องกันอัจฉริยะเราก็เลือกได้นะครับติดตามการเคลื่อนไหวเครื่องไฟฟ้าส่งเสียงนะครับเป็นสัญญาณเป็นเสียงเราก็สามารถเลือกได้นะครับการตั้งค่าถ่ายวิดีโอนะครับบันทึกตลอดเวลานะครับนี่นะครับเราสามารถ format ได้เลยนะครับโอเคคุณภาพผมเลือกเป็น Full เอช ดี ไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับผมไม่ผิดหวังนะครับกับกล้องตัวนี้นะครับครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบกล้องวงจรปิดแบบหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจที่จะสั่งมาใช้นะครับก็ถือว่าคุณภาพกับราคาเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับราคาเพียงนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับกล้องเปล่าๆนะครับไม่รวมเมมนะครับผมกับคุณภาพที่ได้นะครับกับฟังก์ชันที่ได้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะหามาใช้แบบผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ที่รายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการดูคลิปวิดีโอการซ่อมพัดลมนะครับก็สามารถคลิกดูได้ที่ playlist ตรงนี้นะครับหรือเพื่อนๆจะดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ